เอาบัตรเพื่อเข้าวันโก บัตรครับ ปุ๊บ อ้าว นี่เหรอบัตร บัตรใหญ่จังไป iPad ปะเนี่ย มันไม่ใช่บัตรนะครับ เข้าบัตรไหนครับ วิขอให้บัตรมาแล้ว เย้ ไหนครับ เราเข้าทางไหนอะเฮ้ยยังไง เข้าไปไงอะครับ เปิดดิ เต้นตรงนี้ค่ะเอ้ยเปิดประตู เปิดประตู ดันดัน แต่ยังปิดอยู่นะคะ เชิญเข้าไปก่อนได้เลย อ้าว แต่ยังปิด แต่เอาเอาเปิดแล้ว สรุปมันปิดหรือมันเปิดครับ อุ๊ย มีข้างบนด้วยเหรอ ครับเปิดแล้วค่ะ โอเคฮะ ผมแค่มาสำรวจนิดหน่อย เฮ้ย เข้าขับ เข้าขับเว้ย วู้เข้าครับ ขับคนน้อยยังเลยครับ ดีเจไม่มีเลยนักดนตรงนักดนตรี เรียกว่าขับได้ไงเนี่ยครับ ตามใจก่อนเลยนะคะ ตามใจคืออะไร ตามสบายเหรอ <laughs> เข้าขับ เข้าขับมาแล้วนอนแล้วก็ซิทอัพ นายโย่เว้ย นี่ โชว์ไปหนึ่งสเต็ป โย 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 ลุกขึ้นมาเต้นเด้ จีโน่ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา <laughs> ไปตีกลองละ เจ้าของขับ อ่ะโยมา โยมา โย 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 <laughs> เหมือนมันอยู่คนเดียว เฮ้ย มีเสียงดนตรีอยู่เบาๆนะ <laughs> นี่ ได้ยินเสียงกลองปะ ตีกลองได้นะคะ ช่วยกันเอาของได้นะ เฮ้ย โย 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 <laughs> โคตรมัน โย่ เขารักโมที่สุด ต้องขึ้นป้ายอย่างงี้ด้วยหมาเลื่อน กระทืบหนูหน่อย ร้านไอติม มีเท้าคนไหม เจ้าหมาเลื่อน เอาโดนแบน <laughs> เป็นไงเพื่อน โดนร้านไอติมแบน ชีวิต เออ มีอะไรบ้างเนี่ย mint chip เอา mint chip ครับ ปึ๊บ ตังครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมเอา mint chip <laughs> ผมไม่ได้เอา bubble gum ผมเอา mint chip ไม่ใช่ bubble ผมหยิบเอง ปึ๊บ หยิบไปได้อีก เออไปดีกว่า ว้าว อันนี้แก๊งอะไรวะเนี่ย แก๊งกระเป๋าเอเลี่ยน เอ้า อะไรเนี่ย ฝนตกเหรอ มันตกแรงยังวะ มันตกแบบ มันตกแบบเต็มจอเลยทำไมไม่ตกแบบปล่อยๆ เอาเว้ย มันไม่น่าจะใช่ฝนละ หิมะเหรอ ทำละ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สุดหล่อในดวงใจ ผมหล่อสุด พี่ก็สุดหล่อนะ ค่ะ เฮ้ย มันทำอะไรเราอะ อะไรฟะ โรงเรียนนาฏศิลป์มาสมัครเรียน แต่เอาจริงๆปะ ชีวิตจริงนี่ผมไม่ชอบวิชานาฏศิลป์ต้องรำใช่ไหม ห้องฝึกไหนวะ ฝึกไงอะ เอาผมมาสมัครเรียน ทำไมพวกนี้มันชอบแบนไม่คุยกันเลย ก็บอกว่ามาสมัครเรียน <laughs> หรือว่ารับรับแต่ผู้หญิง รับแต่ผู้หญิงเหรอ ผู้ชายก็ลำได้ สายไหม หยิบได้เลยเหรอ ปึ๊บ อ้าว <laughs> ย้ายร้าน เจ๊อ้วน อ้าวเปลี่ยนร้านเลย ไอติมกี่บาทครับ เอามาตั้งทำไม <laughs> เจ๊อ้วนวีน มาตั้งใกล้ร้านเจ๊อ้วน ออกไปก่อนค่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย คนนั้นยื่นตัง ตังเสร็จยังเนี่ย ร้านเต็มเลย ใครเอาแอปเปิลให้ ฮึบ ขอบใจ สายไหมยี่สิบ เอาสายไหมครับ <laughs> เจ้าของร้านแต่งตัวอยู่ จะได้กินไหมวันนี้ มีชาเขียวไหม มีจ้ะ ขอแก้วหนึ่ง ยี่สิบจ้ะ ไหนผมผม ขอคาปูชิโน่ นี่ได้แล้วเว้ย เงินครับ ต่อไป กิฟยี่สิบ เอ้ยได้กาแฟแล้วเว้ย เอาสายไหมครับ ตอนนี้ผมช้อปปิ้งอยู่นะ ฟักทองค่ะข้าวโพดก็มี เอาเจ๊มาขายอีกแล้วอ่ะ <laughs> แล้วทำไมพนักงานไม่ขายอ่ะ ร้านนี้ยังไม่เปิดจ้ะ โอเคครับ ขายเลยครับน้อง ตืดตืดตืดขายพูดอะไรเนี่ย สายไหม ซื้อไหมพันห้า ซื้อครับ ไปเปิดห้องสิจ๊ะ เออไม่น่าจะขายสายไหมนะเนี่ย กาแฟแก้วหนึ่งเฮ้ย คุณปู ไม่ใช่ คุณลุง ลุงอะไรเนี่ย ลุงสกอย กับลุงตัดอ้อย อันนี้มันแรลลี่ไม่ใช่เหรอ <laughs> แรลลี่มาทำอะไรเนี่ย แลลี่ แต่ว่าสภาพนี้ไม่น่าจะใช่ลุง โอ้โห เฟียวด้วย นั่ง นั่งตรงข้างหลังรถ เอาอะไร ไม่อ่ะกำลังมีซิปแพค ไม่เอาก็ออกไป มีอ้อยปั่นนะ เอาเอาเอา <laughs> มันเป็นช้างมันอยากกินอ้อย ช้างกินเกกิน ยี่สิบ ผมคือช้างใจเกเร เรียกผมว่าอะไรวะ เหรอคะ อยากโดนแย้ว <laughs> อยากโดนอะไร น่าจะเล็กน่าดู เรียกผมว่าเกจบ เอาแล้วนะ ตอนนี้เริ่มเกแล้ว หมายถึงเล็บ อ๋อ ยี่สิบจ่ายมา มันเปิดยังเนี่ยสายใหม่นะ หมวยที่หน้าหมวยหมวยอ่ะ มันขึ้นไปเปลี่ยนป้ายยังไงวะนะ <laughs> จะเปลี่ยนป้ายแล้วอ่ะ หมวยเด็กอ้วน ทำไมเธอเดินหนีเขา เขาแค่จะให้ดอกกุหลาบ ไม่เป็นไรครับ เขาจะให้ดอกกุหลาบ อ้าว Hotel The Drake ทำไมมันทำหรูจังวะ ว้าว เฮ้บ ไม่มีคน บ้านนี้เกิดอะไรขึ้น รถตำรวจทำไมมาชน อ้าวทีวีแมนนี่หว่า ได้เวลาดับเพลิง ทำไมมันดับไม่ได้จริงๆอ่ะ ถึงแม้ว่าเราจะฉีดออกได้แต่มันไม่เห็นดับเลย ให้อาหารแมวก่อน ร้านไอศครีมยินดีต้อนรับลูกค้าค่ะ ร้านไอศครีมอีกแล้ว สักหน่อยสักหน่อย เจ้าของร้านไอศครีม พนักงาน รับอะไรดีคะคุณลูกค้า เนี่ยผมยังไม่ได้ bubble gum เลยอ่ะ เอา bubble จ่ายตังค์ครับ ผมจ่ายให้ใครอ่ะ ให้เจ้าของร้านแล้วกัน ขอบคุณครับ ไอศครีมเขาเรียกหวานเย็น แต่สิ่งที่เธอเป็นเขาเรียกหวานใจ สักพักโดนแบนออกจากร้าน เฮ้ย ใครจุดระเบิดเรียกตำรวจแล้ว มีคนระเบิด อ้าวพี่ไม่ได้ ระเบิด เราต้องทำท่าเจ็บดิ นี่ไง เออ ตัวระเบิด โลเพโลเพ เป็นไงนั่นน่ะ แจ้งตำรวจแล้ว โดนแบน เรียกหมอให้ด้วย อ้าวโทรจริง โทรจริง <laughs> แล้วมีคนเล่นเป็นหมอไปแล้ว ผมโดนระเบิด มีหมอไหมคะ มีคนโดนระเบิด แล้วเจ้าของร้านไม่โดนเหรอ จริงๆควรจะโดนกันหมดนะ คนใบ้ประจำร้าน แป๊บนะ อ้าวมันก็พูดได้นี่ ที่ไหน ตามมาค่ะ เอาเฮ้ย ผมโดนลุม เอ้า อุ้มผมเทนี่ นี่ อุ้มผม เออ ผมเห็นแสงสีขาว อ้าวรถ เอา เอาตำรวจ เอา เอาไม่ไม่ไปสักคันนับ เดินเอา เฮ้ย ถึงแล้วว่ะ เก็บไอติมก่อน เก็บไอติม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ลุง ลุงตู่ ลุงตู่มาทำไม เลือกก้าวไกล ลุงออกไป อ้าวไม่เห็นข้อความ ผมต้องการหมอ เรื่องของคุณสิ ผมไม่ได้บังคับ ไม่มีใครเป็นหมอเลย กินไอติมต่อ คนไข้เป็น เป็น เป็นอะไรครับ คน เป็น คนที่เขาไม่รัก เออเฮ้อ เออเฮ้อผมพิมพ์ไปแล้วนะ <laughs> แต่ข้อความ ข้อความบังอ่ะ ปล่อยผมตายเถอะ สภาพคนไข้ โอ้ย นี่นอนชักเลยปึ๊บ <laughs> ทำไมมันชอบมันนอนตรงนี้ ผมจะนั่งอยู่ตรงเนี้ย <laughs> นั่งซึม พักขนุ่ม นี่แหละ สภาพของคนที่เขาไม่รัก
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
จนมาเห็นกับตา โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บัตร